ทุกคนวันนี้เราจะมาทำเสื้อแขนเลย ปกเชิ้ตกระดุมหน้า ตัวไปปล่อยนะคะ แล้วเข้าเอวอย่างเดียว แขนเลยประมาณสัก 12 เซนหรือ 10 เซนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เสื้อเชิ้ตค่ะ ผ่าหน้ากระดุม 4-5 เม็ด น้องเหมียวมาหาขอข้าวกิน นี่นะคะ แขนเลยๆค่ะ ใส่สบายๆ อาจจะมีเกล็ดข้างนิดนึง ไซส์ก็จะอยู่ที่อก 46 สะโพกเอาไว้ 50 เลย เพราะว่าเอาสวมหลวม ความยาวก็สะโพกบนบวกไปอีก 5 เซน น่าจะเป็นความยาว จากเอว15 เซนค่ะ มาทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ดินสอ 2B นะคะ จะได้ชัดๆ FC บอกว่าเสียงค่อยจังเลย พอดียังไม่มีไมค์นะคะทุกคน มือใหม่ค่ะ มือใหม่หัดขับ <laughs> พอดีกล้องเขาอยู่สูงไงเราก็เลยเสียงไม่ค่อยเข้า นี่นะคะ เราวัดสาบเข้าไปก่อนค่ะ วัดสาบเข้าไป2 เซนครึ่ง วัดลงมา 10 เซน แล้วก็วัดขึ้นไป 7 เซน แบ่งครึ่ง อันนี้เป็นมาตรฐานที่เราเคยลงคลิปแรกๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไหล่เราจะใช้16 นิ้วเนาะ ประมาณ41 เซนนะคะ ไหล่ เราจะเอาแบบสบายๆ 20 ครึ่ง 20 ครึ่งไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กไว้ก่อน เราวัดกลางคอหน้าเข้าไป6 เซนครึ่ง ความยาวหน้า38ค่ะ เราใช้38เซน เพราะว่าไซส์ใหญ่ ก็19เซนนะคะ หาร2แล้วก็แบ่งครึ่งบ่าหน้าก็จะอยู่ที่ แบ่งครึ่งเลยค่ะ หาร2เลยค่ะ38เส้นเอว เส้นอกก็จะอยู่ที่19จุดนี้9ครึ่ง เขาก็จะขยายไปตามไซส์ค่ะ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเราก็ เพิ่มไป ความยาวจากเอวลงไป เราจะใช้แค่15เซนนะคะ แค่นี้พอ เราจะไม่ยาวมาก เราจะอยู่ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็ มาหารอบอก รอบอก46 46นี่บวกแล้วนะคะ หาร4เลยค่ะ เท่ากับ11เซน11นิ้วครึ่ง11นิ้วครึ่ง เราทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ เสื้อแขนเลยเนี่ย จะได้ ไม่ต้องไปปรับไหล่อีก50หาร4 50หาร4จะได้อยู่ที่12นิ้วครึ่ง12นิ้วครึ่ง ใหญ่ไปไหม สะโพกกับอกมันไม่ balance กัน เดี๋ยวเราปรับ เอาสัก12นิ้ว12นิ้ว 14เอาเป็นสะโพก48ไปแล้วกันค่ะ เอา12นิ้วค่ะ ต่างกันเยอะเกินมันจะ หลวมไม่สวยนี่ประมาณนี้ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ อก เปลี่ยนสะโพกนิดนึงนะคะ สะโพกเป็น 48 อ้าว เสร็จแล้วเราก็ วัดจากจุดนี้ลงมา 6 เซน เราจะเอาแบบสบายๆเนาะ ตี ไหล่ มาหาเส้นตะเข็บไหล่นี้ ตียาวลงไปเลยค่ะ เราจะเอาจาก แขนเลยเนี่ย เราจะประมาณ 12 เซนนะคะ เพราะว่าหน้าอกใหญ่แล้วก็ใช้ยาวจากไหล่เนี่ย แขนยาวจากไหล่เนี่ย 12 เซนค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ ตีมาค่ะ เราเช็คนะคะ จากตรงนี้เท่าไหร่ 32 32 เซน นี่ค่ะ แล้วก็วัดจากตรงนี้ออกไปครึ่งนิ้ว ก็เป็น 12 13 เซน ความยาวแขน 13 เซนตีเอ็นนิดนึงนะคะ นี่ ตียาวลงมาค่ะ ความกว้างของแขนเราจะใช้อยู่ที่ 44 22 22 เซนติ๊กไป ประมาณนี้ แล้วเราก็จะโค้งวัดจากตรงนี้ลงมา 6 เซนนะคะ โค้งนี่ค่ะ เสร็จแล้วเรา วัดจากข้างหน้าลงมาครึ่งนิ้ว แล้วก็โค้ง จากชายเนี่ยมาหาครึ่งนิ้วนี้ ชายจะได้ไม่ห้อยข้าง ใช้เส้นล่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เก็บตรงนี้เราไม่ต้องทำ ข้างคอวัดออกเซนครึ่ง กลางคอหน้าวัดลง3 เซน โค้งค่ะโค้ง NA นะคะปกเชิ้ตเนี่ยเราไม่ต้องโค้ง ไม่ต้องให้โค้งมากโค้งแบบ นี่ค่ะ จุดนี้เราก็ เราจะสร้างชิ้นหลัง ชิ้นหลังเนี่ยเราจะสร้างซ้อนไปเลยนะคะทุกคนคะ นี่ค่ะ เราก็ วัดตรงนี้เส้นนี้ลงมาเนี่ยเส้นตะเข็บไหล่เนี่ยลงมา2 เซนครึ่ง 2 เซนครึ่งแล้วเราก็โค้งคอหลังค่ะ นี่นะคะใช้ตรงนี้โค้ง แล้ว ช่วงไหล่เนี่ยวัดขึ้นไป1เซน วัดขึ้นไปครึ่งเซนวัดลงครึ่งเซนตรงนี้จะปรับไหล่นิดนึงนะคะจะได้เสื้อจะได้ไม่หงายหลัง เอาขึ้นครึ่งเซนเอาลงครึ่งเซนก็จะเป็นประมาณ1เซนนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้อันนี้เป็นหลัง จุดนี้เป็นหน้าตรงกลางเราไม่ใช้แล้ว และจุดไหล่เนี่ยเดี๋ยวเราจะก๊อปออกมาชิ้นหลังออกมานะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครจะทำกระเป๋า ก็วัดขึ้นมาจากเส้นอก ประมาณ3กระเบียด3กระเบียดแล้วก็วัดจากข้าอกเนี่ยเข้ามา2นิ้วครึ่ง อันนี้จะเป็นเส้นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าจะกว้างอยู่ประมาณ5 ถึง 5 นิ้วค่ะกระเป๋าหน้าเนี่ย4นิ้ว4นิ้ว3 4ถึง5นิ้วนะคะประมาณนี้ ใช้ไซส์5นิ้วไปเลย นี่ค่ะ ตัวนี้คือบล็อกกระเป๋า วัดไม่เท่ากันนะเนี่ย ผิดแล้วก็แก้ค่ะ นี่นะคะใครจะเจาะกระเป๋าก็เจาะตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดออกมาค่ะ อ๋อข้างเราเข้าข้างนี้ประมาณครึ่งนิ้วนะคะจุดเนี้ยวัดเข้ามาครึ่งนิ้วค่ะ ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังเดี๋ยวเขาก็จะรับกันเอง อันนี้เรา เอาเข้ามาใครไม่เข้าก็ได้นะคะจะทำแบบ ไม่ต้องเข้าก็ได้ตอนนี้เราจะมาก๊อปชิ้นหลังออกมาเนาะ แล้วเผื่อแขนไว้เลยค่ะเผื่อแขนพับแขนไว้เลยประมาณ1นิ้ว เราก็เอาเข็มหมุดล็อกไว้ เสร็จแล้วเราก็กิ้งออกมาค่ะ กิ้งชิ้นหลังนะคะนี่ชิ้นหลังแล้วเส้นนี้เลย จุดข้างคอนี้เราก็โค้งใหม่ แล้วก็เราก็กิ้งชิ้นนี้นะคะเนี่ยกิ้งเส้นนี้นะคะกลางตัวหลังเนี่ย จุดนี้เราก็ พับ1 นิ้ว แล้วก็พับเอาออกมาอีกครึ่งนิ้วเป็นการพับ2 ครั้งนะคะ ตีไปค่ะอันนี้เส้นพับจริงอันนี้เส้น แล้วเราก็ตัดจุดนี้เลย เส้นหลังเนี่ยเราเก็บขึ้นไปครึ่งนิ้วครึ่งเซนนะคะ หน้ากับหลังเนี่ยจะไม่เท่ากันหลังจะสั้นกว่าชิ้นหน้านิดนึง แต่เราจะตัดชิ้นหน้าแล้วเราก็ไป ตัดชิ้นหลังแผ่นล่าง นี่ตัดตามรอยกิ้งนะคะ เรามีผ้าอยู่เดี๋ยวจะลองตัดออกมาให้ดู พอเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็กิ้งเส้นต่างๆไว้ด้วยนะคะเผื่อ เราไปเล่นลายเล่นอะไรได้ เผื่อเราจะไปตัดต่อลายตัดอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วจุดนี้นะคะทำไมเราถึงเผื่อไว้ก่อนยังไม่ตัดเนี่ยเราพับตรงนี้ พับ2 ครั้งค่ะ เราพับแล้วเราค่อยตัด ตัดชิ้นหลังออกก่อน แล้วก็ชิ้น นี่ค่ะ เวลาเราพับเราจะได้พับแบบนี้ได้นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดชิ้นหน้า ตัดชิ้นหน้าออกเลยค่ะ ยังไม่ได้กิ้งคอหลังไว้เลย เดี๋ยวกิ้งคอหลังไว้หน่อยนึง เราซื้อผ้าซื้อเสื้อมา เขาไม่ได้ปรับตรงไหล่เนี่ย แล้วมันใส่แล้วมันชอบหงายหลัง นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ เราก็เขียนไซส์ไว้นิดนึงนะคะว่าอก 46 สะโพก 48 นี่ค่ะ จุดนี้เดี๋ยวเราปรับ เวลาเราตัดผ้าเราก็จะ บางทีเราอาจจะไปหาผ้าตัวอื่นมาต่อแขนก็ได้นะคะ สำหรับ เสื้อแขนเลย ปกเชิ้ตของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คคอค่ะว่า เราจะทำคอยาวอยู่ที่เท่าไหร่ นี่นะคะ เราก็เช็คคอค่ะ เชิ้ตเนี่ยเขาจะอมไปจนถึงสาบเลย 15 15 บวก เป็น 24 รอบคอ 24 อันนี้ครึ่งหนึ่งของรอบคอนะคะ ครึ่งหนึ่งก็ 24 ก็เป็น 48 เนี่ยสบาย อันนี้ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ค่ะ คอหลัง 9 เซนประมาณนี้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับเสื้อแขนเลย ปกเชิ้ตของเราก็ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำปกให้ดูค่ะ